คุณพ่อพักผ่อนนะคะ จะได้หายเร็วๆ
พ่อขอโทษนะยายนุช
พ่อขอโทษนุชเรื่องอะไรคะ
พ่อรู้นะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ย พ่อเอาแต่กดดันแล้วก็เคี่ยวเข็นแก ทำให้แกอึดอัด แล้วก็ยังชอบเปรียบเทียบแกกับอานนท์อยู่ตลอดเวลา พ่อรู้ว่าแกกดดัน แกน้อยใจ และคิดว่าพ่อไม่เคยเข้าใจความรู้สึกแกใช่ไหม และพ่อก็ต้องขอโทษ เรื่องที่อานนท์จมน้ำตาย พ่อรู้ว่า มันผ่านมานานแล้ว แต่มันก็ยังเป็นปมในใจที่ทำให้แกเจ็บปวด แล้วก็ไม่มีความสุขตลอดเวลา มันไม่ต่างกับพ่อหรอก ทุกครั้งที่พ่อคิดเรื่องนี้ พ่อก็ไม่เคยมีความสุขเลย แต่ปัญหาอยู่ที่พ่อ พ่อมัวแต่โกรธตัวเอง แล้วก็โทษตัวเองที่พ่อไม่สามารถดูแลแกและก็อานนท์ได้ ทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่ใช่ความผิดของแกเลยสักนิด เลิกโทษตัวเองได้แล้วลูก ที่ผ่านมาพ่อไม่เคยโกรธแกเลยนะ
นุชขอโทษค่ะพ่อ นุชไม่เคยรู้เลยว่า ว่าพ่อคิดอะไรอยู่
พ่อรู้นะ ว่าแกยังละเมอถึงอานนท์อยู่บ่อยๆ เลิกฝันร้ายได้แล้วลูก เราย้อนไปแก้อดีตไม่ได้ เราทำได้ก็แต่ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะลูก
นุชรักพ่อนะคะ
ต่อไปนี้พ่อจะวางใจ แล้วก็ปล่อยมือให้แกดูบวรเลิศอย่างเต็มที่เลยนะลูก
ยิ่งทำเหมือนไม่รู้สึกมันก็ยิ่งรู้สึกมันบาดลึกซ่อนอยู่ข้างใน ยิ่งก่อให้สูงเท่าไรก็เหมือนกำแพงยิ่งแตกและร้าว ไม่รู้จะพังลงเมื่อไร ได้แต่กลั้นอารมณ์กดมันไว้ เพื่อจะรอวันได้เริ่มต้นใหม่ จะปันพ้นมันไปไว้ ต้องพยายามลบความปวดร้าวให้มันเลือนให้หมดไป แต่ก็ยังเวียนวนและไม่มีวี่แววหายไป ภายในกำแพงที่สร้างไว้